ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ เขมรใกล้จะพังพินาศลงเพราะมหกรรมกีฬาซีเกมอันอัปยศที่สุดของอาเซียนไม่มีความบังเอิญแต่ทุกอย่างล้วนจะมีนัยยะทั้งสิ้น จากการกระทำของเขมรและลาว นายวัดจำเริญตัวแทนของฮุนเซนผู้นำเขมรในการดูแลจัดการการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งแรกในประเทศเขมร เพราะหลายปีที่ผ่านมานั้นประเทศเขมรไม่เคยมีความพร้อมที่จะจัดกีฬาซีเกมได้เลยแต่แนวความคิดของฮุนเซนกับนายวัดจำเริญกลับใช้โอกาสนี้พยายามขูดเอาเงินจากประเทศไทยทุกทางและใช้ข้ออ้างว่ากีฬาซีเกมคือความสามัคคีกันของกลุ่มประเทศอาเซียนและเชื่อว่าขบวนการพยายามขูดเอาเงินจากประเทศไทยต้องมีคนไทยบางคนเข้าไปเป็นหนอนบ่อนไส้ให้เขมรด้วยและคาดเดาได้ไม่ยากว่าน่าจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันที่ออกมาตำหนิวิพากษ์วิจารณ์สมาพันธ์มวยไทยนานาชาติและตำหนิอีฟมาที่มองไม่เห็นหัวของพวกตนเลยทำให้พวกตนนั้นเข้าไปร่วมมือกันกับเขมรสร้างกีฬากุนขแมร์ขึ้นมาเคลมกีฬามวยไทยที่เป็นศิลปะประจำชาติไทยมาอย่างยาวนานและมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก คนกลุ่มนี้รู้ดีและรู้ลึกว่าประเทศไทยมีกฎหมายอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่ากฎ must have ที่บังคับให้การกีฬาแห่งประเทศไทยต้องซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมให้คนในประเทศได้ดูหากการกีฬาแห่งประเทศไทยไม่ยอมซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาภายใต้กฎของ must have ให้คนไทยได้ดูกันฟรีทั่วทั้งประเทศ จะส่งผลทำให้การกีฬาแห่งประเทศไทยนั้นเป็นผู้กระทำผิดกฎต่อคนไทยทั้งประเทศกล่าวคือแม้ว่าคนไทยหลายสิบล้านคนจะลงมติไม่ต้องการให้การกีฬาแห่งประเทศไทยเสียเงินจำนวนมากเพื่อไปซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมของเขมรภายใต้กฎของ must have หากมีคนไทยที่ต้องการขายชาติเพียงหนึ่งคนเท่านั้นทำเรื่องร้องเรียนไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยอ้างกฎของ must have ก็ย่อมจะสามารถทำได้ และนี่ก็คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ฮุนเซนกับนายวัดจำเริญผู้นำและตัวแทนจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมของเขมรมองเห็นช่องโหว่ของการกีฬาแห่งประเทศไทย นี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ฮุนเซนกับนายวัดจำเริญยืนยันกระต่ายขาเดียวที่จะขอเก็บค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมจากประเทศไทยในราคาที่แสนโหดเหี้ยมมาก การขายค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดที่แพงและโหดเหี้ยมต่อประเทศไทยของเขมร ยังบวกไปด้วยการสื่อไปถึงจิตใจที่ต่ำช้าของฮุนเซนกับเจ้าหน้าที่สำคัญของเขมร และแสดงถึงอัตลักษณ์ของการถ่ายทอดยีนพันธุกรรมของบรรพบุรุษที่เต็มไปด้วยความต่ำทรามทรยศหักหลังผู้มีพระคุณและไม่รู้จักถึงคำว่าความเจริญทางสติปัญญาและหลักของคุณธรรมแม้ว่าประเทศเขมรจะนับถือศาสนาพุทธก็ตามแต่หลักตามความเป็นจริงแล้วฮุนเซนและชาวเขมรนั้นเคารพตัวปราสาทหินและพึ่งพาหลักไสยศาสตร์และการเลี้ยงผีแบบโบราณมากกว่าการที่จะส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง การกล่าวอ้างของนายวัดจำเริญประธานกีฬาซีเกมของเขมรนั้นว่าจะขอเก็บเงินค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดที่แพงต่อประเทศไทยนั้นใช้หลักการความเจริญและความมั่งคั่งของประเทศนั้นเป็นหลักและเป็นกฎใหม่ และเขมรเองจะสามารถทำได้ตามข้อกำหนดของตัวแทนในฐานะเจ้าภาพกีฬาซีเกม แต่ฮุนเซนและนายวัดจำเริญก็ลืมนึกถึงไปว่าเพราะเหตุใดเขมรจึงตกเป็นเมืองขึ้นของสยามมาหลายปี ก็เพราะความคิดแบบโง่ๆแบบง่ายๆไม่มีความฉลาดในเล่ห์กลของตนเองรวมไปถึงคนไทยบางกลุ่มที่มีความพยายามจะขายชาติขายวัฒนธรรมไทยของตนเองที่เต็มไปด้วยอคติและความเกลียดชังต่อความเป็นคนไทยของตนเองด้วย เวรกรรมจึงเริ่มย้อนกลับมาทำลายตนเองและคนเขมรทั้งชาติในทันที หนึ่ง การตัดกีฬาสากลไปเป็นจำนวนมากในกีฬาซีเกมที่เขมรเป็นเจ้าภาพเพราะฮุนเซนไปหาเสียงเอาไว้ว่าถ้าเขมรไม่ได้เป็นเจ้าเหรียญทองในกีฬาซีเกมครั้งนี้ก็ไม่ต้องมาให้ประชาชนมาเลือกตนเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปข้อนี้ก็ผิดหลักการของเป้าหมายของกีฬาซีเกมเพื่อความสามัคคีกันของกลุ่มประเทศอาเซียนแล้ว สอง การตัดกีฬาเพาะกายออกจากซีเกมเพราะมีการตรวจพบสารต้องห้ามในนักกีฬาของเจ้าภาพเขมรเลยตัดกีฬาชนิดนี้ออกจากซีเกมข้อนี้ก็ผิดหลักการเจตนาและเป้าหมายของกีฬาซีเกมเช่นกัน สาม การออกกฎห้ามกีฬาหลายชนิดไม่ให้นักกีฬาไทยและหลายๆชาติเข้าร่วมการแข่งขันเพราะมองว่ากีฬาชนิดนั้นนักกีฬาเขมรหมดสิทธิ์จะได้เหรียญทองข้อนี้ย่อมมองว่าเป็นการผิดต่อกฎเป้าหมายและเจตนาของกีฬาซีเกมอย่างร้ายแรงมากที่ต้องการสร้างความสามัคคีกันในกลุ่มประเทศอาเซียนแต่ฮุนเซนกลับเอากีฬาซีเกมเพื่อสร้างความสามัคคีกันของกลุ่มประเทศอาเซียนไปแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมืองของตนเองและสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นต่อกลุ่มประเทศอาเซียน สี่ การขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดในราคาที่แพงเกินความเป็นจริงให้กับประเทศไทยประเทศเดียว นั่นก็คือการจงใจสร้างความไม่เสมอภาคต่อกันของกลุ่มประเทศอาเซียน และได้สร้างความขัดแย้งที่รุนแรงต่อกลุ่มประเทศอาเซียนด้วย ห้า ประเทศไทยมองว่ากีฬาของประเทศเจ้าภาพซีเกมหลากหลายชนิด และมีจำนวนมากที่ไม่เป็นสากล ไม่มีการรองรับของกลุ่มสมาชิกอาเซียนและนานาชาติ มีการออกกฎห้ามประเทศต่างๆ ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสากลหลายชนิด มีการเพิ่มกีฬาใหม่ๆขึ้นมาจำนวนมาก ที่ไม่เคยเกิดขึ้น และไม่เคยมีการทำการแข่งขันกันมาก่อน และเป้าหมายของเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกม ก็ไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์การลงนามร่วมกัน เพื่อสร้างกีฬาซีเกมให้เป็นกีฬาเชื่อมสัมพันธไมตรีต่อกันของกลุ่มประเทศอาเซียน แต่การจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมในเขมรนั้น กลับเป็นการจัดการแข่งขันกีฬาที่เกิดขึ้น หรือเกิดจากการมุ่งหาแสวงผลประโยชน์ทางการเมืองของผู้นำเขมร และได้สร้างความขัดแย้งต่อประเทศในกลุ่มอาเซียนขึ้นมา ดังนั้น มหกรรมกีฬาซีเกมที่กำลังจะจัดขึ้นในประเทศเขมร จึงผิดวัตถุประสงค์ของกฎ must have ของการกีฬาแห่งประเทศไทยอย่างรุนแรง ที่ไม่สามารถซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาที่ผิดวัตถุประสงค์ และสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นของกลุ่มอาเซียน มาถ่ายทอดให้ประชาชนคนไทยได้ดูกัน ในกฎ must have ของการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ระบุเอาไว้ว่า จะทำการถ่ายทอดสดกีฬาให้ประชาชนไทยได้ดูนั้น ต้องเป็นกีฬาที่เป็นสากล และเป็นกีฬาที่สร้างความสามัคคีกัน และเป็นกีฬาที่จะก่อประโยชน์สูงสุดต่อผู้ชมในประเทศเท่านั้น หมากเกมนี้ฮุนเซนจึงไม่สามารถเอาชนะชาวสยามได้อีกครั้ง และผลกรรมกำลังจะย้อนกลับไปทำลายฮุนเซนกับประชาชนชาวเขมรให้ได้รับความอับอายไปตลอดชาติ รวมไปถึงผู้นำสปป.ลาวกับนายสายสมรชัยสอนประธานมวยลาว ที่สุมหัวกันกับเขมร ที่คิดคดและคิดจะบ่อนทำลายชื่อเสียงของคนสยาม การกีฬาแห่งประเทศไทยจะจ่ายค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดให้เขมรเพียง หนึ่งแสน เหรียญเท่านั้น โดยแบ่งเงินออกเป็นสองส่วนก็คือ หนึ่ง ห้าพัน เหรียญ คือค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาซีเกม และส่งความสงสารและความเวทนาไปถึงผู้นำลาวด้วย ที่จะให้ประชาชนลาวได้ดูการถ่ายทอดสดจากช่องทีวีไทยแบบฟรีๆ สอง เก้าหมื่นห้าพัน เหรียญ เป็นเงินบริจาคให้ทานกับฮุนเซนผู้นำเขมรที่มาขอทานจากคนไทย เพราะคาดว่าหลังจากจบมหกรรมซีเกมที่เขมรแล้ว ฮุนเซนก็คงหมดตูด เพราะคาดว่าเงินรายได้ต่างๆที่ไปขูดเอามาจากครอบครัวของตนเอง ญาติพี่น้องของตนเอง มาก่อสร้างและทำโครงการต่างๆไว้รองรับการเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมและขาดทุนป่นปี้จนหมดตัวเพื่อแลกกับการชนะการเลือกตั้งของตนเองและแลกกับภาพการก่อสร้างต่างๆที่จะถูกปล่อยให้รกร้างไม่สามารถนำเอามาใช้ประโยชน์ได้อีกหลายแห่งในอนาคต และพากันตั้งตารอคอยการปอกลอกนักธุรกิจจีนกับรอแบมือขอเงินช่วยเหลือจากลูกพี่ใหญ่อย่างจีนต่อไปเหมือนเดิม จึงรู้สึกอเนจอนาถใจเหลือเกินกับฮุนเซนผู้นำเขมรคนนี้ ขอขอบคุณบทความอาจารย์เดชานฤนาถ